ขอเชิญร่วมทำบุญและเที่ยวงานสืบสานประเพณีขึ้นเขาสวายในวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าของทุกปีวันที่สองมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกณวัดนารายณ์บุรินทร์หมู่ที่สามบ้านสวายตำบลสวายอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์กลางวันกลางวันชมวันที่สองมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกศึกมวยมันวันขึ้นเขาสวายวัดนารายณ์บุรินทร์ดูคู่มวยสิบสองคู่ดูจูใจเริ่มชกสิบโมงเช้าเป็นต้นไป คู่ที่หนึ่งเพชรจรัสแสงกีฬาโคกกุ้งปะทะนำขบวนสิทธิ์ไทยป่าคู่ที่สองยอดเพชรกาแฟมวยไทยปะทะเถินฟ้าเล็กสิทธิ์เถินฟ้าคู่ที่สามจักรวาลสิทธิ์ควนตั้งชกกับยอดโกศลสิทธิ์ผู้ใหญ่สัวมวยหญิงเพชรรุ่งกีฬาโรงเรียนโคราชเดินชนน้องเอิญมราชภัฏสุรินทร์คู่ที่สี่เพชรชิงชัยชอยิ่งเจริญตะวันหน้ายอดเด็ดกอเกียรติวินัยคู่ที่ห้านราวิทย์เพชรคำป่วยปะทะน้องโอมากเตคู่ที่หกพันเอกปอพันยศไล่บีต่อศักดิ์สอผงทองคู่ที่เจ็ดบังกรบอเพื่อนเกษตรปะทะเพชรบรมสุขอณัฐวุฒิคู่ที่แปดบุกไข่ปอพันยศไล่สดน้องโอชอเรืองรำคู่ที่เก้าจงสดันลูกบุญมีไล่บีรุ่งเรืองเล็กสิทธิ์หลวงตาคู่ที่สิบเอ็ดสปีดซันฟาล้อยางฟัดกับตีเล็กสอนนาบัวคู่ที่สิบเอ็ดสันติภาพซันฟาล้อยางปะทะกระดิ่งทองอ้อมนัสชัยคู่ที่สิบสองตะวันแดงสิทธิ์ผู้ใหญ่ดาวชกกับแสนรักสิทธิ์ผู้ใหญ่ปัญญาประสานคู่มวยดวงปลุกรำทหารเอกประชาสัมพันธ์รุ่งสุริยาปุ๋ยประสาทดวงเดินฟ้าจัดโดยคณะกรรมการหมู่บ้านท้องที่ท้องถิ่นชาวตำบลสวายสนับสนุนโดยนายวิโรจน์กองสนั่นนายกอบตสวายนายสันพงษ์เสมอภาคกำนันตำบลสวายนายเกียรติศักดิ์นามไพลินพันตำรวจเอกจิตรกรชาวนาผู้กำกับสภ.สวายนายสมพืชผลผู้ใหญ่ชำนาญสวัสดีผู้ช่วยสมชายคล้ายพิมพ์ครูเปลี่ยนทวีฉลาดร้านเที่ยวเจริญพาณิชย์คุณหงาสวัสดีคุณกำจัดพร้อมพูนคุณสำเร็จบุญไกรร้านปันปุ่นสโตบริษัทน้ำดื่มประกายแก้วคุณลุงหมานคุณพี่ปิ๊คุณตุ๊พักกระโทกคุณเย้ยตรวจมักขาคุณบึ๊บและร้านเพื่อนเกษตรบ้านอำเภอเทนบีและสุดยอดกันตรึงรวมดาวดังแห่งปีอาทิเช่นยอดรักโคกนาสาม ส่องแสงรุ่งเรืองชัย กันตรึมบองลอยทอง ลำดวนชวนฝัน ดาวรุ่งเมืองสุรินทร์หนิงออนจิรา กระยงดาวอีสานใต้ ดาวตลกโป๊ยเซียน เบคอัพวง หน้ามีแบน เวที ยุทธไลติ้งสุรินทร์ระบบเสียง สวายอินเตอร์ซาวด์แดนเซอร์ เบิ้ลแดน เริ่มโหมโรง สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ประสานงานโดยผู้ใหญ่ชำนาญสวัสดีดำเนินงานจัดงานจัดหามอสรีอีสานกรุ๊ปยังแค่นั้นยังไม่พอร่วมสนุกกับสอยดาวเสี่ยงโชครางวัลมากมาย ผ้าไหมสวยๆ ผ้าไหมชาวสวายแท้ๆ และรางวัลจากชุมชนอื่นๆ อีกมากมาย ร่วมทำบุญปิดทองรูปเหมือนเท่าองค์จริง พระครูภาวนา ลูกกิจหรือหลวงพ่อทองสุขหรือสุขศีลวโน พระเกจิชื่อดังของชาวสวาย อดีตเจ้าอาวาสวัดนารายณ์บุรินทร์เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตและร่วมทำบุญประจำวันเกิดตามกำลังศรัทธาในงานมีโรงทานอาหารพื้นบ้านมากมาย ข้าวสวยร้อนๆ ข้าวตังกรอบๆหุงข้าวด้วยกระทะใหญ่ กระทะยักษ์ เตายักษ์ เตาใหญ่ หุงพร้อมๆกันทีละสามกระทะ ซึ่งจะหาดูหาชม หาชิม หาทานที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว นอกจากงานนี้เท่านั้นหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งจัดงานยิ่งใหญ่หนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้น วันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประธานจัดงานนายประโยชน์ประกายแก้ว รองประธานสอบตจันจีราศรีเลิศ เลขานุการนายละออสายชุมดี มีการตักบาตรหน้าสุมตุตามกำลังศรัทธา อย่าลืมงานนี้หนึ่งปีจัดหนึ่งครั้งจัดเพียงครั้งเดียว งานขึ้นเขาสวาย ขอเชิญร่วมทำบุญและเที่ยวงานสืบสานประเพณีขึ้นเขาสวาย กลางวันวันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้